สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวการเก้าเสนทวมเลขที่ สิบเก้า ม สี่ทับหก และสมาชิกในกลุ่มนางสาวณัฐณิชาชาติดำดีเลขที่ สาม ม สี่ทับหก และนางสาวชนันทรเลขที่ สิบหก ม สี่ทับหก ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนองานเรื่องแนวทางในการปรับปรุงและการควบคุมโฆษณาเครื่องสำอางกึ่งยาในประเทศไทยค่ะ เจ้าของโครงงานนะคะ นางสาวสอนสวรรค์ ปรมัสกุล จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ที่มาและความสำคัญของเรื่องนะคะ การโฆษณาเครื่องสำอาง มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในตลาดค่ะ และเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคทราบว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ มีคุณสมบัติหรือมีบริการอะไรที่กำลังวางขายอยู่ในตลาดอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีส่วนช่วยทำให้ผู้ประกอบการขายและผู้บริโภค ทราบว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เป็นประเภทเดียวกันกำลังวางขายอยู่ในตลาดค่ะ และเหตุนี้นะคะ การโฆษณาจึงเปรียบเสมือนเป็นสื่อกลางระหว่างผู้ขายและผู้บริโภค ทั้งยังมีความสำคัญอย่างยิ่งกับระบบเศรษฐกิจและเสรีห้าต่างๆ ผู้ศึกษาจึงได้ทำการศึกษาเพิ่มเติมถึงเป็นแนวคิดและทฤษฎีต่างๆ ทำให้เกิดการโฆษณาในประเทศไทยค่ะ โดยพบความเป็นแนวคิดและทฤษฎีที่น่าสนใจอีกด้วยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อรักษากฎหมายและหลักการในการโฆษณาเครื่องสำอางในประเทศไทยค่ะ
วิธีการพัฒนารวมถึงเครื่องมือเปรียบเทียบเพื่อวิเคราะห์หาความเหมือนหรือแตกต่างของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโฆษณาเครื่องสำอางยาและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มาเป็นกรอบในการวิเคราะห์และนำเสนอการวิจัยมุ่งเน้นเปรียบเทียบประเด็นสำคัญ เช่น การกำหนดข้อความโฆษณา การขออนุญาตโฆษณา และมาตรการกำกับดูแล เพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมสำหรับการปรับปรุงกฎหมายในประเทศไทย ผลของการวิจัยนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ทราบถึงแนวคิดและหลักการควบคุมการโฆษณาเครื่องสำอางยาในประเทศไทย หนึ่งจุดสอง รับทราบมาตรการและกฎหมายที่ควบคุมการโฆษณาเครื่องสำอางยาในประเทศไทยและต่างประเทศ หนึ่งจุดสาม สามารถนำเสนอการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณาเครื่องสำอางในประเทศไทยให้ได้ดีมากขึ้น อ้างอิงที่มาจากแหล่งอ้างอิงค่ะ ขอบคุณค่ะ